โอเค <coughs> คลิปนี้ก็จะเป็น reaction นะครับ กับเกมใหม่ของ From Software นะครับ The Duskbloods นะครับ ซึ่งตอนที่trailer นี้ออกเนี่ย ผม live stream อยู่นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามากันเต็มช่องแชทเลยบอกดูดูดู Nintendo Direct อะไรอย่างงี้บอกมึงต้องซื้อแน่ มึงต้องซื้อแล้ว Nintendo Switch 2 เนี่ย อะไรอย่างงี้ ซึ่ง อ่ะ มาลงไลฟ์แล้วก็มาดูtrailer กันหน่อยละกันครับ หลายคนที่ตามช่องนี้น่าจะรู้ว่าผมเป็นสาวก FromSoft นะครับ และเป็นสาวก Souls Game นะครับ ซึ่งมา นี่เป็นเกมเหมือนน่าจะเป็นเกม FromSoft เกมแรกเนาะที่เป็น Exclusive ของ Nintendo นะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเลยมาดูกัน มาหนึ่งสองสามลุย หลับ <laughs> เมาเหรอ Dusk Blood Dusk แปลว่ากลางคืน Blood แปลว่าเลือด ย่ำค่ำอะไรพวกนี้ มันหมายความว่ายังไงอะแวมไพร์อะไรพวกนี้เหรอ
I give you my blood.
มันจะ Bloodborne กันอีกแล้วเหรอ
I give you my life.
ฉันให้เลือด ฉันให้ชีวิต
Turn, O wheel, and transport him to a night of moonlight,
ให้ล้อหมุน ไปสู่
to humanity's very dusk.
คืน แห่งแสงจันทร์ โอ้ จุดสิ้นสุดของมนุษยชาติ น่าจะเกี่ยวกับแวมไพร์อะไรพวกนี้ป่ะ มีตราอะไรสักอย่างที่มือ FromSoft ทำไมมันดูBloodborne จังเลยอ่ะ อุ้ย ดูแบบโลกอนาคตอะไรพวกนี้ด้วยนะ เฮ้ย เป็นยุคอนาคตเหรอเออเริ่มไม่อนาคตแล้ว <laughs> ก็ยังมีด่านเอ้ย จีน ชุดจีน อ๋อฮะเชฟน่ารักว่ะ โอ้steampunk ว่ะ มาว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึงพาแล้วMajora's Mask เหรอ ต่อสู้หน่อย ต่อสู้ให้ดูหน่อย ชิด open world นี่ไงแวมไพร์กูว่าแล้ว ว้าว ชิดน่าเกลียดจังเลย ยิ้ว เรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
Close your eyes and contemplate now the moon, as befits the soon to depart.
I pray that you are able, carrier of blood.
โอ้โห เหมือนในตัวบลายเลยใน Elden Ring คล้ายๆ ไอ้เชี่ยขี่อะไรเนี่ย โห เชี่ยมีไดโนเสาร์ด้วยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันดูรวมมิตรจังเลยอ่ะเกมนี้ เชี่ย
The moon tears will flow for one, and one alone.
คือถ้ารู้จัก FromSoft นะไอ้คนแต่งตัวแบบเมื่อกี้แหละ <laughs> น่ากลัวที่สุดเลย <laughs> หนูเหรอ หนูมีปีก อะไรเนี่ยน่ารักจัง <laughs> ไอ้เฮีย exclusive ขอโทษนะขอโทษนะ ขอโทษนะ มึงลง PC ไม่ได้ <laughs> กูก็ต้องเล่นใน Nintendo Switch นะคือกูซื้ออยู่แล้วแหละถ้ามึง exclusive กูก็ซื้ออยู่แล้วแหละ ถึงไม่มีเกมนี้ก็น่าจะซื้อ Switch 2นึง เล่นมันน่าเล่นมันน่าเล่นมากเลยน่าเล่นมากเลยไม่รู้ open แต่ว่าไม่รู้ Open World หรือเปล่าแต่ว่าแบบเกมมันดูมีหลายอย่างมากเลยอ่ะมีแบบ ยุคอนาคตหรือเปล่ามีดาบด้วยมีไดโนเสาร์ด้วย มีแทบทุกอย่างเลยจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ เท่าที่รู้คือมิยาสกิกลับมากำกับเพราะฉะนั้นเอาจริงเอาจริงเกมเนี้ยก็คือเป็น the next big thing เลยเป็นเกมใหญ่เกมต่อจาก Elden Ring เลยเพราะฉะนั้นเล่นแน่ๆเล่นแน่ๆแล้วผมคิดว่าการที่บอกว่า Exclusive Nintendo Switch ก็ ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่เรื่องโกหกน่าจะ Exclusive จริงๆอะไรอย่างงี้แบบ อะไรอะ forever อะไรพวกเนี้ยไม่มีทางที่จะมาลง PC ไม่มีทางที่จะมาลง PC ตลอดกาลอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ เล่นครับผม แบบนี้ live stream ยังไงวะ <laughs> ไม่เคย live stream เกมในสวิตเลยไม่รู้หรือไม่ก็ช่างแม่งไม่ต้องไลฟ์เล่นไปเถอะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชมกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ